สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
ใช่
โอ้ยทุกคนมันไม่ได้ยินเสียงโอ้ยขอเข้าใหม่เนี่ย
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยินเหรอไอ้บ้าเอ้ย
ยัง
มีปืนไหมอะสวย
ใครมันค้างอยู่บนร่ม เจ็บเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นยังไงนี่
กำ
เอาแล้ว
กำหนักใจยัง
ฮ่าฮ่าฮ่า
คุณดาราทางงาน
อย่า อย่านะ
แตก
ต้องดักอ่ะ
ไปเลย
โอ้ยจะล่วง
ทุกคนฟังแบบไม่มีเสียงไปก่อนนะ
ฟังแบบไม่มีเสียง
ยังไม่ได้เหรอ
เออ ไม่ได้
โอ้โห
เล่นแบบไม่มีเสียงไปก่อนแล้วกัน
กำ ทุกคนว่ามันจะมีคนวิ่งมาป่าวะเนี่ย
ก่อนยังไม่ได้ค่ะมีเสียงจริง
โอ้ my god นู่นอะไรนี่อะไร
Watch out!
เฮ้ย เฮ้ยเขายิงกันใหญ่แล้ว
กำไม่นก ไปไปไปเราต้องอยู่จุ้มๆกันไว้
Watch out!
เป็นไงวะเนี่ย
บอกข้างหน้ามีคน
Marked a location.
เนี่ยเกาะสามเกาะสามคนเนี้ย ไม่เก็บกันเหรอ ตรงหมวกอะ
I got supplies.
เห็น
เฮ้ตรงไหนนะ
ตรงม้าตรงม้าเลย
บางออกเข้าใหม่ไม่ก็เสียงพี่ไม่ตรงกัน เออน่าจะออกต้องเดี๋ยวเราออกเข้าใหม่ครับ เดี๋ยวรอจบเกมนี้ ก่อนเดี๋ยวจะออกเข้าใหม่
Watch out!
ระวังเบอร์หนึ่งมันอยู่ชั้นสองเบอร์หนึ่ง อยู่ตรงข้างหน้า
Marked a location.
เขาอยู่ข้างบนเหรอ
กลัวมันดัก
เล่นยังไงนี่
อุ้ยดัก
มันดักแน่เลยดูทรงแล้วเนี่ย
ใช่ ปึ๊ด เอ๋
มันก็อ้อมมาแล้วอ่ะ นี่ไง
เฮ้ ย ในห้องในห้อง
เออ
ใครโดนลากอ่ะ
คานเข้ามาคานเข้ามาคานเข้ามา
มองไม่เห็น
อ๋อ เอาวะไม่ต้องทำอะไรเลยก็เก่งว่ะ
เพื่อเราเอาว่ะ
สุดยอดว่ะผมนี่มันภาระชั้นยอดว่ะ
สู้ๆสู้ๆยังน็อกอยู่นะเนี่ย ของฟูแล้วขี้เกียจอันนี้ก็โดดลงเลย
เออจริงของฟูโดดลงแม่ง ถ้าอันนี้
ไปไปไป
ไปไหนโดดลงเหรอ พี่ว่ามันโดดลงไปแล้วป่ะไอตัวนั้นน่ะ
ไม่แน่ใจอะ โดดเลย หรือว่าจะหาก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้แล้วแต่เลย
กูไปละ
ไม่รอใครอะ
เอาเฮไปก่อน แม่งเอ้ย
เข้าวงเอ้ยอยู่ตรงนี้ก็ได้
ผมเนี่ยเอ้าไปไหนก็หมดแล้วอ่ะ
โดดลงมาโดดลงมา
โดดลงเหวกันไปเหรอ
โดดลงเหวมาเลย
ได้เหรอพี่
ได้
นี่ไง
โดดเลย
เอาไปดิ อุ้ย
เฮ้ยมีบอท หรือว่าคนมันเนี่ย
อุ้ย โคตรเฟี้ยว
รู้เลยว่าเล่นครั้งแรก
ดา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 ดีดาดาดาดีดีดีดา
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยมีรถมา เวน
ไหน เออได้ยินละเห็นละ
คนเต็มเลย
เอาเราให้ลงเหรอวะ
เห็นละเห็นละ ไปไหนวะ
อยู่หน้าเดี๋ยวจอดจอดจอด
จอดปะ
จอดจอดจอดเฮ้ยพี่อยู่ใต้ตีนผม
จอดจอดโอเค
มีบักกี้ด้วย โอ้ยคนละตีกัน
พี่ต้องขึ้นในนี่ก่อนปะ
ขึ้นตึกเลยขึ้นตึกเลยใช่ใช่ขึ้นตึกเลย
หนึ่งน็อกไปหนึ่ง
สวยสวยสวย พี่ขึ้นดาดฟ้าอยู่
ขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาเลย อุ้ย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 
ที่ไหนอ่ะพี่ไม่เห็นอ่ะ
อยู่ฝั่งไอเนี่ยดิไอเนี่ยไอ
Marked a location.
ไอเนี่ย
โอ้ย
ไอเนี่ย
โอ้ยโดนเคาะไอ้บ้าเอ้ย
อยู่ตรงเบอร์สองอะพี่
รอไปไหนคิม
รอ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  มันมีข้างหลังมา มันมีคนลงก่อนเราแล้วเว้ยตรงเนี้ย
โอเค
สวยครับ
เอ้ยมันจะวิ่งมันจะวิ่งออก น็อกน็อกน็อก
ถ้าผมโดดลงมันจะเจ็บ
สวยสวย
ตัวเดียวเหรออ๋อเห็นเพื่อนมาแล้วเพื่อนจะมาชุบเพื่อนจะมาชุบ
ถ้าผมโดดลงมันจะเจ็บ
เพื่อนมันเจ็บมากน็อกน็อกน็อก
ไหนวะ
หมดหมดหมดเฮ้ยคนละตี้ว่ะ
น็อกสองแล้วโอเคไม่ซ้ำซ้ำเหรอ
ดึงก่อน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 
อ๋อ มึงโดดลงมาโดดลงมาโดดลงมา
ใช่ต้องลงมา
ให้เพื่อนชุบให้เพื่อนชุบ
มานี่มานี่มานี่
อย่างมืดละหน้าอย่างมืดละ
เอาไอ้เหี้ยแล้วเพื่อน
รอด
เอ้ยยังไงเห็นคนโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูโดดลงมาพอดี
ถืออะไรใหญ่จัง iPad ครับ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าบ้านเลยไอ้คิม
น็อกน็อกน็อก
อยู่หน้าตึก
อุ้ย
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ ซ้อนได้ดิ
ไอ้คิมอยู่ไหนอ๋ออยู่ด้วยกันแล้วนึงพี่ปั๊มยาน้ำกำลังวิ่งไป
ก็มาดิฮุกไม่ต้องเล่น
เอาละ
พี่อยาก
โอ้ยนักแข่งนักแข่ง
ผมอยากมีตาลปัตรแบบเพื่อนอ่ะต้องทำ
นักแข่งนักแข่ง นักแข่งหมดเลย
ไปไหนเหรอ
หมดแล้วนักแข่งหมดเลย
หมดแล้วเหรอ
พี่ถ้าผมอยากมีตาลปัตรแบบเพื่อนต้องทำไงอ่ะ
อะไรนะ
อยากมีอะไรนะ
ตาลปัตรอ่ะ
ตาลปัด เขาเรียกว่า
คือเหี้ย
มันคือโล่
อู้ นั่นน่ะ
แลกไงแลก
ไม่ดูผมเลย
แลก
Marked a
<laughs> มึงเห็นเพชร
ไง
location.
ไหมตอนนี้มันมีกิจกรรมมึงเห็นเพชรขวามือไหมข้างบนอ่ะ
โอ
อ่ะแบ่งให้แบ่งให้อันนึงแบ่งให้อันนึงแบ่งให้อันนึงอันนี้มันเป็นโล่เจอก็เก็บไว้อันเนี้ยไอเนี้ยเออไอเนี้ย
้ โอ้
ใช่
Form up on me.
ต้องออกเข้ามา
อุ้ยข้างหน้ารถ
Watch out!
ตามตามตาม ล่าเลยเพื่อนล่าเลย
เขาจะขึ้นนาเคนนะเดี๋ยวเขาขึ้นไปแล้ว เขาขึ้นไปแล้ว
ตามตามตาม
ไม่ชมด้วย เอาสรุปว่าขึ้นเหรอไปดิ
ขึ้น โอ้ยิงเขาเจ็บเมื่อกี้ไม่น็อกอะ
มาดิ
ถ้าไม่ได้อยู่บนรถนี่ล่วง
ตัวอะไร
อุ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยอุ้ย
เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร
เอ้า
เป็นจริง
เป็นตัวอะไร เอ้ยเป็นเฮียนี่อีก
อุ้ย
แล้ว
Watch out!
เอ้า แล้วเล่นไงอ่ะเอ้า
อยากเป็น
อะไรวะเนี่ย
ยิงเลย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 
มันไม่ตายหมดเลยอุ้ยเราเก่งไปปะเนี่ย
ที่ไม่เห็นคนอีกแล้ว
เอ้า ตายหมดเลยว่ะโอ้ไม่มีใครสู้ผมได้เลยโคตร
ช่วยด้วยข้างหลังมีคน
อยู่หน้าพี่เนี่ยหมัดเนี่ยหมัดหมัด
อ้าว หายตัวโอ้ยเขาออกเลยว่ะ
เขาใช้ skill เอาเหรอ
ไม่เขาออกเลย
ทีมแม่งโคตรโกง
ทิ้งโกงดิโกงจัดเลย พี่ต้องหาที่ warp เปลี่ยนในนี่ก่อน
อยู่นี่อยู่นี่
นี่หมายถึงคนเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยพี่มองไม่เห็นคนไม่เห็นเพชรเห็นแดงๆอยู่ตรง
โอ้โหล่วงเลย
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะอุ้ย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 
พี่นี่
มันงัดหน้าผมอ่ะ
ล่วงแล้วจ้าเอ้ยมีรถพอดี
เอ้า
โอ้ย
แล้วเราลงมาไหน
เราลงมาเกิดใหม่ไง
Marked a location.
หมดตีเบย
เฮ้
เราเล่นโหมดนี้เราจะเกิดใหม่ได้ประมาณ3รอบ
ไม่ต้องขึ้นแล้วนะแม่งบั๊กวอลไม่เห็นคนอีกแล้วน่าเบื่อแล้วก็เป็นแต่ไอตัวสไนน่ะ
เอ้ยซ้ายมือ
ฝากเป็นหูให้นิวบี้ด้วยได้พี่ไม่ต้องห่วงเรื่องแดน เกมนี้ผมโคตรเก่ง
บอทเยอะอะ อย่างเงี้ย
ไม่ถามสุขภาพสักคำ
คนยังไม่พร้อมเลย
ไม่ชื่ออะไรไม่รู้ครับ
ใจเย็นใจเย็น ตามมายังตามมายังเยอะมากคนอะ
ที่เพื่อน
ทำมาแล้วมีคนอยู่บ้านเหรอ หรือบนเขาเห็นรถจอดบนเขาด้วย
ในบ้าน บนเขามีบนเขามีบนเขาวิ่งอยู่ น็อกหนึ่ง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอาปะ
นี่บ้าเอ้ย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยติดเอ้ยขวามือสวย
น็อกน็อกน็อกหนึ่ง
โหดเบอร์สามโหดอยู่
อุ้ย
ใช่ใช่เขาโหดมากดีละถ้าเขาแบก
เห็นแล้ว อุ้ย
บนบ้านน็อกตาย เหลือบนเขาใช่ใช่
เหลือบนเขา
บนเขาเอารถขึ้นเลยก็ได้ถ้าวิ่งอย่างเงี้ยตาย
เอาไปเก็บอุ้ย
โหดแท้ว่ะ
น็อกอีกน็อกอีก อยู่ข้างบน
ไหนวะเนี่ย
ตรงรถ มันนั้นอยู่แล้วมั้ง
เราก็เล่าหลัง
มันไม่เห็นวะ
อุ้ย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 
ระวังนะ
ไปไหนอะ
มันไม่เห็นเนี่ย
ไหนคนเขาวะ
มันไม่เห็นเนี่ยงูอยู่ไง
หลังรถ นอนอยู่หลังรถน็อกน็อกน็อก
หลังเขาอีก เอาเรื่องจัดเลย
ภาษาวิ่งใส่มาดิ ไม่วิ่งหามึงไอ้กิ๊ฟหน้าพี่หน้าพี่
หมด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 
สวย โอเค เอาเพื่อนกูเอาไง
บอกแล้วกินไก่
ทำอะไรกันเหรอไม่เห็นรู้
มั้ง รถมา
มารถมา
พี่บอกแล้วมันซื้อของได้นะ
ไม่จอดอะไปเลยไปเลยไปเลย ดันดีกว่าเฮ้ยมีคนโดดร่มมาตรงนี้ตรงนี้ ข้างหลัง มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
กำลังไป
โอ้โหดูเลือดดีครับ
ตัวเดียวใช่ไหมเพื่อน
ตัวเดียวเหรอ
เห็นตัวเดียวอ่ะ เพิ่งโดดลงมาเลย
มัน
เพื่อนเขาไปไหนวะน่ะ
ไม่มันเพื่อน
ไอ้บอกว่า
มันกลับ
มีรถ
รถมา
ไปว่ารถอะเมื่อกี้
มามีรถมามีรถมา
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บมาก น็อกสอง
สวย
หมด
มีมาอีกมีมาอีก หมดหมดหมด
ไม่ซ้ำอ๋อหมดแล้วฮะตัวไกลโอเค
โอ้โหเยอะจังวะ ไม่ได้โตเลย
มันมีไอ้รถคันสีดำอีกคันหนึ่งอะวิ่งออกไปแล้วโอ้มีเพจ170ใครเอามั่ง
เราอะ
ผมเอาครับ
ของครบละ
เอาอะไร <laughs> บอกมาเลย
<laughs> ซื้อข้างในมาเล่นดิ
สไนดีกว่าไอ้ดับตกหลังคา
โดโด
ตรงกับมาเซล
มาเล่นแถวนี้นะ
ในบ้านบน นอกใช่ไหมดอก
ได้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 ก็เรามันขึ้นซับ 2 เดือนอะต้องเพราะว่าตอนจะแจกอีกทีนึงคือนิวต้อง
Marked a location.
ดอก
ให้ทุกคนก
เก็บไม่ได้
มันเอาไม่ได้อะ
ดดูว่าซับกี่เดือนแล้วดูแม่งดอก ไอ้พี่หมู ขอบคุณครับ100 ดวง น่ารักมากขอบคุณครับใช่ไม่ได้เจอนาน ไปไหน
เฮ้ยมีรถมา
รถมารถมา
เออ
รถโอ้รถเยอะจังวะเฮ้ย
อยู่ไหนอะ
Watch out!
ไหนอะ
รถเยอะ
อ๋อโอเคเห็นแล้ว
อุ้ยไม่เห็นแล้ว
เจ็บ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 มาก
เจ็บมากๆเจ็บมากๆโดนไปสองนัดเจ็บมาก
เขาชาร์จแน่เลย
อันนี้ดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยขับช้าพี่ว่ะ โอ้โอ้โอ้เขาคว่ำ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 ซึม
รถคว่ำ
โอ๊ย
ๆอุ้ย
ใครล่วงอ่ะ
พี่นก
ชุบหน่อยพี่
เฮ้ย ดึงหน่อยดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยมัน
ไปแล้ว
เอ้า
เยอะมันเยอะจัดเอ้า
เอ้า
เอ้าแล้วใครอะเอ้ามันซ้ำพี่ได้ไงวะอ๋อ
อ๋อบนบ้านพี่บนบ้านบนบ้านมันยิงพี่
สองสองเฮ้ยเพื่อนมันน้องสองตัวแล้วนะเว้ยเพื่อนมันน้องสองตัวแล้วนะเว้ย
ไอ้บ้าเอ้ย เพื่อนมันตายหมดเพื่อนมันตายหมด
โอ้ยชั้นสามก็มี โอ้
ไอ้บ้าเอ้ยเน็ตมา
โอ้แล้วเพื่อนกูติดอีกคนนึง เพื่อนกูติดอีกตีนึง
ตรงนี้ชุบได้ตรงนี้ชุบได้มันอยู่ที่บ้านนู้นอ่ะมันอยู่บ้านนู้น
โอ้โหดูเลือดดิ เฮ้ยเขาดันว่ะ ถอยได้ไหมอะ
เฮ้ยเพื่อนไม่มาช่วยเลย
ครับ อุ้ย
โอ้โหไอ้บ้าอืม
<laughs>
โอ้
เพื่อนไม่มาช่วยอะดิ
โถเอ้ ยไก่เราหายไปในพริบตา
เพื่อนไม่อยู่อ่ะเมื่อกี้เพื่อนติดอีกตัวหนึ่งอยู่
มันช้าเลยอะ
เออ เดี๋ยวได้เมื่อกี้น้องไปสองแล้วมั้ง เดี๋ยวพี่ไอ้นี่ก่อนออกเข้าใหม่ก่อน
โอเค เราอยู่ในตี้ หน้าบ้านหนึ่งคน
เล่นยากยาก
ลุนลุน
ยากอะไรอ่อนแอดิไม่ไหวว่ะ
<laughs>
โอ้เรียบร้อย
หัวแตะ